สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Traffic the Night นะครับ ซึ่งทุกคนนะครับผมก็อาจจะงงนะครับว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับ สาเหตุคือช่วงนี้นะครับผมตั้งแต่ Dimension นะครับผมคลิป Dimension ตั้งแต่ อี พี สี่ ขึ้นมานะครับผม จนถึง อี พี ห้า เนี่ยเสียงคุณอาเธอร์ครับผมเบามากๆ เสียงคุณอาเธอร์คือเบามากๆเลย แล้วผมนะครับผมพยายามแก้ แก้ยังไงก็แก้ให้เสียงคุณอาเธอร์กลับมาไม่ได้ครับผม แล้วก็อีกวันหนึ่งครับผม ผมกำลังจะอัดคลิป Dimension อี พี หก ครับ แต่สักพักอัดอัดอยู่แล้วตัดไป ซึ่งผมก็งงมากแล้วผมลอง test เสียงคุณอาเธอร์หลายรอบมาก เสียงก็ยังเบา ซึ่งตอนนี้ครับผมผมกำลังให้พี่ผมนะครับผมช่วยแก้อยู่เรื่องเสียงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับผมพี่ผมกำลัง hacking คอมผมอยู่นะครับผมก็ หวังว่าอ่าจะกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับผมเสียงเพื่อนอาจจะเสียงทุกคนขอให้กลับมาชัดแจ๋วเหมือนคลิปที่ผ่านมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้เอ่อ เป็นแบบว่าอัดขึ้นมาแบบว่าไม่ต้องแบบ อัดอัดอยู่แบบไม่เอาตัดอะไม่เอาคลิปตัดนะ เพราะว่าอยู่ๆมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนว่าวันนั้นระบบมันรวนครับผมเดี๋ยวพี่ผมจะแก้ให้นะครับทุกคน แต่ถึงแม้นะครับผมผมจะไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมแต่ผมสัญญากับทุกคนนะครับผมว่ายังไงผมก็จะต้องลงคลิปให้ทุกคนดูให้ได้นะครับทุกคนก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมกดติดตามช่อง Traffic the Night ไปเรื่อยๆ จนถึงหมื่นเลยนะครับทุกคนหรือว่าถึงถึงไหนก็ได้นะครับทุกคนถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านเลย เพราะว่าผมจะทำ YouTube ไปตลอดกาล โปรดโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะผมโปรดโปรดเลยนะ ผมขอร้องจริงๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ก็อย่าลืมดูผมต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดติดตามผมต่อไปนะ ผมสัญญาว่าผมจะกลับมาอัดให้ทุกคนดูแน่นอนครับ ผมไม่ไปไหนนะ ผมไม่ไปไหนแน่นอนครับ โอเค ไว้เจอกันนะครับผมตอนที่ คลิปในคอมผมเนี่ยกลับมา record ได้เหมือนเดิม E อี พี แบบว่าพอเป็น Dimension อี พี หก แล้วนะครับผมอาจจะเป็น โปรแกรมอัดที่กลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ครับผมใน Dimension นะครับผม ผมเนี่ยได้พัฒนาขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยครับผมไปสุ่มได้แอสตามาครับผม แล้วก็คุณอาเธอร์เนี่ย ดวงดีมากๆครับผมที่สามารถสุ่มให้ผมเนี่ยได้ accessory ด้วยนะครับผมไปเล่นให้ผมมา แล้วคุณอาเธอร์เนี่ยทำให้ผมได้ accessory ของ Luffy Gear ห้าด้วยครับผมสุดยอด คุณอาเธอร์ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม คุณอาเธอร์สุดยอดนะคุณอาเธอร์ดวงดีมากเลยนะครับทุกคนก็ โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยว เอ่อผมนะครับผมก็จะลงคลิปนี้นะครับผมแล้วก็จะปล่อยทิ้งยาวไปเลยนะครับผม แต่อย่าไม่ใช่ว่าผมเลิกทำ YouTube นะครับผมกำลังหาวิธีแก้อยู่นะครับทุกคนผมสัญญาว่าผมจะกลับมาแน่นอนทุกคนอย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Traffic the Night เจริญขึ้นถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านถึงไหนไปเลย ถึงนู่นไปเลย ผมจะทำจนตลอดกาลครับผม กดติดตามไปครับผมจะอยู่ตรงนี้ตลอดกาลครับ ขอบคุณมากครับ